เป็นยูทูบเบอร์บ้านลุงพลนะครับมาตามก็ตอนแรกก็คือคิดแค่ตามลุงพลลุงพลไปไหนไปถ่ายด้วย นะครับแต่มาวันหนึ่ง พอพูดบ่อยๆนะครับว่าเออทำไมคนอื่นเขาขายได้ทำไมเรายังไม่มาขายในเมื่อสินค้าดีเราก็น่า
อย่างไวอะ
จะเอามาให้นะครับ เอฟ ซีของลุงเนี่ยนะครับได้
ห้าสิบวิจะร้อยแล้ว
ได้ลองทานได้ลองอะไรกันดูนะครับถ้าทานแล้ว
ลงลงลง
นะครับทานแล้วทานดีทานต่อทานไม่ดีเลิกทานแค่นั้นเองนะครับมันมันเหตุผลง่ายๆไม่ใช่ว่า เอ่อทานดีไม่ดีจะยัดเยียดขายกันตลอดไปก็ไม่ใช่นะครับลองซื้อไปกล่องหนึ่งเนี่ยเก้าร้อยแปดสิบบาททานไม่ดีไม่ต้องทานถ้าทานดีก็มาสั่งต่อมาซื้อต่อ นะครับแค่นั้น เพราะว่าไม่อยากไม่อยากพูดเยอะนะครับถ้าของไม่ดีไปยุให้เขากินอ่ะกินเพื่ออะไร นะครับก็พูดกันง่ายๆอย่างนี้ นะครับถ้าทานดีทานต่อแพงไหมเก้าร้อยแปดสิบบาทถ้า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 มองว่าแพงมันก็แพง ก็มันแพงแต่ถ้ามันดีล่ะครับ มันจะไม่แพงทันที ถ้ามันไม่ดีมันแพงครับเสียดายตังค์เก้าร้อยแปดสิบบาท นะครับนี่พูด พูดพูดเอาความจริงนะพูดเรื่องจริงๆเลยนะครับไม่พูดแบบอ้อล้ออะไร ก็ถ้าของมันดีมันจะไม่แพงครับพันห้าก็ไม่แพงถ้าดี
ราคาเก้าร้อยแปดสิบบาท ปักหมุดมาแล้วนะครับทุกคนครับสนใจราคา
ส่วนผสมมันดีครับสมุนไพรแต่ละแต่ละชนิด
ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมปักหมุดมาเลยนะ
นะครับมัน
นะฮะ
มันเป็นส่วนสมุนไพรที่สำคัญสำคัญ
ก็
อย่างถั่งเช่ากิโลหนึ่งนะครับไม่ใช่กิโลละแสนนะครับ
สั่งซื้อในนามมานาสตอรี่นะ
กิโลหนึ่งดีๆเนี่ยห้าแสนหกแสนบาทนะครับจะดูส่วนผสมในนี้ทำไมมีนิดเดียว
กล่องเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
นะครับ
สองกล่องพันเก้านะครับ
เพราะว่าอ่ามันเป็นสูตรสูตรสมุนไพรของเขาที่เขาจะทำว่า
เบอร์โทรผมปักหมุดนะครับ
ไม่มีใครเอาถั่งเช่าล้วนๆมาใส่แคปซูลห้าร้อยมิลลิกรัม นะครับถ้าใส่ห้าร้อยมิลลิกรัมไม่รู้ว่าอ่าแคปซูลหนึ่งจะเป็นเงินกี่ร้อยบาทนะครับมันแพง เพราะ กิโลหนึ่งมันมันก็หลายแสนแล้วนะครับก็จะมีส่วนผสมนิดนึง
เกอิสราคาเก้าร้อยแปดสิบบาท
ส่วนผสมเยอะๆก็จะมีอย่างนี้แหละครับของสินค้าที่ที่ไม่แพงกับผมแต่คุณภาพมันดีก็คือ เกากี้นะครับ นี่ครับลุงไม้อยู่นี่ครับไม้ตัวนี้ครับ
ลองเทสตัวนี้อยู่
อ๋อ
ลูก
เผื่อเสียงมันจะ
ตัวเก่ง
สู้ตัวโน้นด้วย
ตัวเก่งตัวเก่ง
นะ
ไม่ตู้ลำโพงคนละเจ้าของกันนะครับ เชิญครับ
ลุงมีโปรมาแจมด้วยนะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับทานน้ำกันก่อนนะครับ ทานน้ำกันก่อนนะครับใครใครไม่ทานน้ำเปล่านะครับจะสั่งน้ำ อ่าน้ำ
ช่วยเหลือตัวเองเด้อ เออนั่นแหละโยนให้เลย
ช่วยกันช่วยกันครับช่วยกัน
นะ ใครหิวน้ำเอาคอแห้ง ส่งต่อ
ทานน้ำได้เป็นเศรษฐี
ดื่มน้ำปัสสาวะกันก่อน อ้าว ทางโน้นพี่มานะ จ่าเอ็ม อ้าวสาวปานมาด้วยเหรอ
เอาใคร ใครยังไม่ได้น้ำก็มาเอาเด้อ
ตาปานไปขุดมันมาเห็นไหม แล้วก็บอกทะแม่งทะแม่ง นะงานมี มีงานกันเยอะแยะ
ไม่ไม่ตัวอื่นไม่เอานะครับลุง
นะ บ้านกกอกกกตูมขัวสูงเกษตรสมบูรณ์ บ้านคำเบิมบาม บ้านนาหินกองคอนสวัสดิ์สารแวะสี่หมู่ นะบ้านสารแวะนาโคกกุงนะบ้านป่าไม้พัฒนา รวมเนี่ยสิบสี่ สิบห้า สิบหกหมู่บ้าน ขึ้นอยู่กับตำบลกกตูมหมด ทุกคนมีงาน นะมีงานทำเป็นของตัวเอง เกษตรกรที่นี่ก็ปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกข้าว แล้วก็ มีเศรษฐกิจ พอเพียงครอบครัวต้นแบบ
ราคา เก้าร้อยแปดสิบบาท
ที่เป็นโครงการของพัฒนาชุมชน
แอดมานาปักหมุดมาแล้วนะสั่ง
อำเภอดงหลวง
อ้วนอ้วน
สั่งซื้อในนามแอดมานาได้นะครับ
ตอนนี้ล่าสุดก็น่าจะเป็นโครงการ โคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นโครงการของพัฒนาชุมชนที่กำลัง นะครับหาแนวทาง ร่วมกับเกษตรกรที่ อยากมี อาชีพที่ยั่งยืนนะครับ ตามแนวเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ของ พ่อหลวงนะครับ
เก้าเก้า
ก็วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามา ดูไลฟ์สด ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของพี่อนุวัติศูนย์หนึ่ง Channel ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่อนุวัติเป็นเจ้าของแบรนด์เองใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ครับก็พี่อนุวัติเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ต้องการันตีผลิตภัณฑ์ตัวเอง แล้วนำมาขาย ในเครือข่าย ที่อยู่กับลุงพลป้าแตนที่บ้านกกอก ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างนะครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี สามารถเข้าถึงได้ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ของโยงเหิงเนี่ยเห็นไหมครับของเฮียเดนินนาคาเนี่ย ตอนนี้เจ้าตัวไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับ นะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะ เห็นไหมครับ ผลิตภัณฑ์ของโยงเหิงนะครับ ขวดหนึ่งตั้ง สามพัน กว่าบาท ขวดใหญ่นะครับ นี่ผมเมื่อเช้าผมก็บอกว่าให้ติดต่อทางคุณวัน คุณวันนะครับจะเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพของโยงเหิง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม ห้า เก้า หก หนึ่ง เก้า นี่คือเบอร์คุณวันนะครับ เฮียเดก็ทิ้งไว้ให้เราแบบนี้นะ เมื่อไหร่จะขับ บี เอ็ม มาไว้ให้ลุงไม่รู้ หรือเอาไปถวายพระอาจารย์เลย หลายจริงๆพาน้องโจ้ไปเที่ยวก็หลายรอบนะครับ จนย่าโจ้บอกไปขอพรแม่โสระพีโสรดา นะอ้อนว่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ไม่ให้โจ้ไปกับเฮียดีเถอะกลับมาอยู่กับย่าเถอะอยู่กับยายเถอะนะโอ้ยน่าสงสาร สุดท้ายโจ้ก็กลับมา แต่เฮียเดยังไม่กลับมา
เฮียดีไม่มาอีกเลย
นะครับ ก็วันนี้เป็น ก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะครับที่นำภาพหล่อๆของลุงพลขึ้นมานะครับคู่กับผลิตภัณฑ์วังไพรของพี่อนุวัฒน์ ถ้าให้ดีต้องมีพี่ลูกพี่ติดมาด้วยนะ จะได้รู้ว่าเออหน้าหน้าตาเจ้าของแบรนด์ เป็นใครนะครับก็คือต้องเป็นพี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel ด้วยนะครับอยู่คนละข้างก็ได้ นะผมเป็นมือซ้ายพี่เป็นมือขวา
ได้ครับ
นะอยู่คนละฝั่งเนาะ มันจะดูดีใช่ไหมครับในเบอร์ชัวร์ตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี นะครับอยาก ทราบข้อมูลนะครับรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะครับก็สามารถโทรไปที่เบอร์ศูนย์ หก สอง หก เก้า ห้า สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ เจ็ด แปด สอง แปด แปด นี่ครับสองเบอร์ที่พี่อนุวัฒน์ ทำไว้นะครับ ก็เป็นไลน์นะครับ ไลน์แอด วังไพรนะครับสนใจติดต่อได้ที่นะครับ ไลน์แอดวังไพรนะครับ นี่คือช่องทางนะครับบาร์โค้ดก็มีนะครับ ผมก็พยายามเรียนรู้นะคือมันคืออะไรบาร์โค้ด
สแกนได้เลยนะครับสแกนเข้าไปก็เข้าไปที่ไลน์เลย
อ๋อครับ นี่ครับจากยอดขายทุกกล่องลุงพลได้ยี่สิบบาทตามที่พี่ณวัฒน์เขียนไว้นะครับก็ตามนี้นะครับ ส่วนยูทูบเบอร์นะครับ พี่แจ้งไปหรือยัง
ยังไม่ได้แจ้งเดี๋ยวให้ป้าแจ้งไปแล้วครับ
แจ้งหลังบ้านไหม แจ้งหรือยังแจ้งหน้าหน้าบ้านหรือยังแจ้งหรือยัง
แจ้ง แจ้งหลังแจ้งแจ้งหลังบ้านหน้าบ้านไม่ได้แจ้งครับ
ต้องแจ้งหน้าบ้านนะสำหรับ
แจ้งหน้าบ้านเลยใช่ไหม
ครับต้องแจ้งหน้าบ้านเลย
เนี่ยนะครับ
นะครับอืม ไม่ต้องแจ้งบ่
แจ้งหลังบ้านนะ
อ๋อก็เป็นค่าคอมมิชชั่นที่ อ่า ยูทูบเบอร์นะครับ ได้ทุกกล่องนะครับ